สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ช่องฟ้าใสลำเพลินโชว์ Official นะคะ หลังจากที่เฮาลงไลฟ์สดนะคะ ขอบคุณ 2,000 คะแนนจากพ่อพลังเงียบนะคะ ที่สนับสนุนวันเกิดพี่อะตอมนะคะ ก็คือผู้อยู่เบื้องหลังความสวยของน้องฟ้านะคะ ถ้าบ่มีพี่อะตอมก็บ่มีรูปงามๆให้พ่อพ่อแม่แม่เบิ่งเดะ แม่น
รูปสวยๆมาจากไสจ้า
รูปสวยๆมาจากพี่อะตอมค่ะ <laughs> และหน้าสวยๆมาจากพี่มะปรางค่ะ ดู
เบื้องหลังค่ะ
แล้วก็ได้กินหมูกระทะนะคะ แล้วก็ซื้อเค้ก ไปเลยได้นี่
หันทางนี้ออกมา
ถ้าเทียบของแดงปวดหัวอยู่ Happy birthday to you.
ไม่เจ็บเลยเรียนรื่นออกมา
Happy birthday ค่ะพี่อะตอม อุ๊ยถ่ายรูปให้น้องไปโดนๆเด้อ เป่าเลย ครับ 350
อ๋อ เอาหน้าสนนะ เอาไปไว้ลูกค้าถ่ายรูป
ไม่แพง
แต่ว่า
ไม่ค่ะ พัดชอบของหวาน มาถึงก็กินเค้กก็เอ็ดเนาะ
อันที่เป็นเหล้าก็มีนะคะเป็นเหล้าเดี่ยวกลางๆก็มี
อ๋อมีแบบอื่นด้วยใช่ไหม
เลิศจังไปดูจัง
อุ้ยมีหลายแบบ
ไปดูปะ
หรือว่าปิดดีกว่า
เตรียมการฟ้าใสถ่ายโปรไฟล์ไง
อ๋อ
อันนั้นก้อนเท่าไหร่
อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ที่จะ
เอาก็คือถ้าสมมติสิสั่งเค้กแบบเฮ็ดเงินดึงก็คือสั่งได้เลยบ่
สั่งไว้ล่วงหน้าแล้วจ้ะ
บ่มีสั่งด่วนนะจ๊ะ
<laughs> บ่มีสั่งด่วนบ่คะ
อันนี้ 650 บาทจ้ะ
อุ้ยมีแค่ช็อต
อันนี้จะใหญ่กว่า
จ้ะเพราะว่ามันไอ้อัน
ใส่เหล้า
ใส่เหล้าจ้ะ
ที่ว่าฟังว่า
แต่ถ้าวันของฟ้าใสเนี่ย น่าจะมีพ่อพ่อแม่แม่แบบช่อใหญ่อยู่หรอกถ่ายรูปเนาะ
ไม่หนูขอช่อเล็กๆแต่ว่าเนี่ยอันที่ใส่ตังอ่ะหนูขอแบงค์สีเทาได้ไหม
แบงค์สีเทาเหรอ
หนูขอแบงค์สีเทาได้ไหม
ราคาน่ารักมาก
แม่หนูนึกว่าเสียน800-900เป็นพัน300 350
อันนี้350
อันนี้แหละซ้ำนี่แหละน่ารักแล้วแหละ
500
น่ารักแล้ว อยากกินเค้กอ่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณพ่อพลังเงียบนะคะที่สนับสนุนวันเกิดพี่อะตอมนะคะ ก็จะเห็นรูปสวยๆของหนู ตลอดไปตลอดทุกชาติไป <laughs> บ๊ายบายค่ะ